สวัสดีทุกๆคนนะคะ เราอยากที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จ ในวันนี้เราก็เลยอยากที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบเพื่อจะเป็นก้าวแรกของการประสบความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณนะที่เข้ามาฟัง โชค ดวง ความบังเอิญ คุณกำหนดได้ของคุณดีพัคโชปรานะคะ ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ทุกวันและทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นตามหมู่บ้านต่างๆ หรือณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่ณอีกซีกโลกหนึ่ง รวมถึงที่นี่ในชีวิตของเราเอง มีดวงดาวมากมายที่พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบนอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเอง นี่ก็คือเป็นบทนำนะคะ จงปรับให้เข้ากับสิ่งอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ปรากฏการณ์ที่ตื่นตาตื่นใจน่าพิศวง และน่าตื่นเต้นกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ถ้าคุณเพิกเฉยมัน โอกาสก็จะหลุดลอยไปตลอดกาล นอกเหนือจากความคิดและอารมณ์ของคุณ มีดินแดนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในตัวคุณ ที่มีความเป็นไปได้สำหรับทุกสิ่งอย่างแท้จริง ณ สถานที่แห่งนั้น ทุกสิ่งสามารถเป็นไปได้อย่างอัศจรรย์ คุณเคยรับรู้ถึงความรู้สึกจากส่วนลึกเกี่ยวกับบางสิ่งหรือใครบางคนหรือไม่ เสียงในใจและความรู้สึกจากส่วนลึกนั้นเป็นรูปแบบของการสื่อสาร ซึ่งมักจะกลายเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแก่การเอาใจใส่อย่างมาก เหตุบังเอิญก็เป็นรูปแบบของข่าวสาร เมื่อคุณใส่ใจกับมัน คุณจะสามารถเรียนรู้และได้ยินข่าวสารต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจพลังงานต่างๆ ที่สร้างเหตุบังเอิญให้เกิดขึ้น คุณก็จะสามารถควบคุมพลังเหล่านั้น และสร้างเหตุบังเอิญที่มีความหมายของตัวคุณได้เป็นฉากๆ จงใช้ประโยชน์จากโอกาสทั้งหลายที่สิ่งนั้นนำมาเสนอและพบกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ตลอดเวลา ในเนื้อหาที่จะกล่าวต่อไปนี้จะแบ่งออกเป็น2ภาค ภาคที่1 เป็นการศึกษาการทำงานเชิงกลศาสตร์การเคลื่อนไหวของเหตุบังเอิญ ความประจวบเหมาะของเหตุการณ์ต่างๆ และการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ ซึ่งจะมีคำถามที่ว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไร ภาคที่2นั้นจะครอบคลุมหลักการการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะทั้ง7ประการ พร้อมแผนปฏิบัติในแต่ละวัน เพื่อนำสิ่งที่คุณได้ไปเรียนรู้ไปใช้และตอบคำถามที่ว่า สำหรับฉันแล้ว สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร ผู้เขียนได้เล่าว่านะคะ ผมขอให้คุณอย่าเพิ่งท้อถอย ผมพยายามอย่างมากที่จะทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เข้าใจง่ายที่สุดในทุกสมัย และผมคิดว่าคงจะทำได้ตามที่หวังไว้เช่นนั้น อย่างไรก็ตามเราก็ต้องต่อสู้กับคำถามเชิงลึกบ้าง ซึ่งหลายครั้งเราอาจจะรู้ว่าคุณอ่านไม่เข้าใจเลย แต่อย่าพยายามติดอยู่กับตอนใดตอนหนึ่งหรือหน้าใดๆก็ตาม เพราะว่าแต่ละบทนั้นจะค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปถึงบทสุดท้าย คุณก็จะกระจ่างมากขึ้น เรามี2เป้าหมาย เพื่อเข้าใจถึงวิธีการทำงานของการลิขิตชีวิตอย่างประจวบเหมาะ 2. การเรียนรู้เทคนิคเฉพาะในการควบคุมพลังของมัน ที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเรา มาถึงบทที่1นะคะ